สูตรอีสานบ้านเฮากุ้งสดสดพี่น้องสดสดนี่พี่น้องสดสดเลย มดแดงกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
คุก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 
สดสดครับสดสด สดสดนะครับ สดสดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับพี่น้องเทคต่อมาตื่นได้อีกตื่นหนึ่งแล้ว เพื่อเพื่อจะได้กินในสองตื่นเลยพี่น้อง <laughs> อ่านี่กำลังสิจอยจุงนะครับจอยจุงครับจอยจุงครับจอยจุง
เล่นดิน
นี่ครับจุงโอ้นี่จุงสดสดพี่น้อง
โอ้ยกิน
ครับสดสดโอ้ เพื่อนว่ากุ้ง กุ้งน้องบ้านหน้าเฮาเพื่อนว่ากุ้งสดสดนะครับกุ้งสดสดพี่น้อง โอ้ยข้างหลายนี่ครับ กุ้งสดสด ซิมมึงตัวหนึ่งก็ได้พี่น้องซิมมึงตัวหนึ่ง อ่ะอ่ะไปไปก้อยไปก้อยไป แสดงก้อยกุ้งนะครับกำลังก้อย ก้อยห้วย
พี่มาใช้คู่พี่ไม่ได้แค่น้ำนี่อยู่นี่
อ่ะบ้านนี้ข้าวคั่ว
นี่
ข้าวคั่วใช่ไหมพี่น้องข้าวคั่ว
โอ้ยจะกินหยังได้แน่เอ้ย
ครับตอนนี้ใส่ข้าวคั่วเอ้า
จะกินหยังกินยานี่กิน
ใส่ ใส่ข้าวใหม่เพื่อนข้าวใหม่ข้าวหอม ประมาณใส่ประมาณ พริกผงครับพริกผง
เอาพี่ผงมาเนี่ย
พริกผงครับต่อไปเป็นพริกผงนะพี่น้อง ก้อยแล้วดีๆก็เอาใบใหม่มาห่อไปเลย ใบย่างก็ได้ว่าจะไม่กินเป็น ครับ
เดี๋ยวไปใส่น้ำเย็น
เตียงดับเตียงดับละบัน
รสสปา
อันนี้พริกผงนะครับต่อไปเป็นพริกผงนะครับสูตร สูตรผู้สาวบ้านหน้านะครับ
พ่อสมผู้ใดล่ะเนี่ย เฮ็ดอยู่นี่
ใส่
ชมชมชม
ใส่สอดเครื่องอ่าพ่อ
เครื่องซอส
เครื่องสอดนะครับ
น้ำปลา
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 น้ำปลาประมาณ
น้ำปลา
น้ำปลาหมึกนะครับน้ำปลาตรา
ปลาหมึกแท้
ปลาหมึกแท้
ใส่กุ้ง
เดี๋ยวบานนี้ก็มันขึ้นหน่อยอันนี้เอาใส่นี่ไปใส่หมูแดงมันก็เฮียมันก็กัดแล้ว เอานี่ไงนี่แม่สมอเห็นไหม
เข้ม
หืม
เอาละ
หมูแดงตัว
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวยังว่าออกไป
ใส่หลายเถอะ
โอ้ยใส่
พอพอพอ
เอาคนคน
คนทุกคนจังเอาหมดใส่น้ำกลนบ่บัดนี้ ครับนี่ก้อยกุ้งนะครับ โคเลโคเลโคเลนะครับ สูตรอีสานบ้านเฮากุ้งสดสดพี่น้องสดสด
มนุษย์มนุษย์มนุษย์เปรี้ยวผู้ใดล่ะเนี่ยคนคน
นี่เด้อมึงหน้าตาผู้ก้อยก็แล้วครับ ก้อยกุ้งนี่รับรองว่าบ่ต้องห่วง
สมมิตรกิน
อนาคตได้เป็นลูกไผ่เพิ่นไว้อยู่ในน้ำส่ง ใส่ล่ะข้าวหอมมันใส่ว่าไปใส่หมดแดงทุกคนบ่บัด หรือเอาบักนาวบีบใส่บ่นี่
ซิม
สิบจะได้บ่ทันได้ใส่หมดแดง
ได้เราหมดแดงบ้าน
พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิติดตามหามดแดงนะครับอันนี้เอาขี้เหนียวออกก่อน ขี้เหนียวออกครับไปติดตามหามดแดงนะครับเพราะว่ามันสิค่าพ่อ
เป็นแต่เพจแท้
นี่คือวิธีการก้อยกุ้งสูตรก้อยกุ้งนะน้ำหามดบัดนี้น้ำหามดพี่น้อง ไปแล้วครับเอาเราบังตำต่อด้วยครับ นี่พี่น้อง ซิมไปพร้อมกันเลยครับซิม ข้าง หมดหมดหมด อืม
โอ้ยขวยจิโปมันโอ้ยขวยอัน
ไข่มดแดง
ไม่ใช่อันนี้ ขวยจิโปม
เล็กๆเลือดแรงแข็งขยัน ใจกำใจทำลายทั้งหลังมัน บอกวิ่งกู กูเข้ามาทันที สู้ได้หรือไม่ได้น้ำใจอดทรหดจัดติดไม่คิดนี้
ใช่ละ เขาพุ่น
โอ้ยมีหอนหมักเสีย นี่ไง อีกห้างหนึ่ง นี่หมดบ่
อีอะไร
นี่พี่น้องสดๆเลย หมดแดงกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อืม
อื
กุ๊ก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 
ม น่ะ ครับอุนี่อีก อีกห้างหนึ่ง สดๆครับสดๆสดๆนะครับ สดๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ย ครับสดๆนะครับเดี๋ยวคอแห้งมันจะรุดมือ ใช่อีกวันแห้งมัน
โอ้ยพอละ
โอ๊ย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 ฮะ พอ
เนี่ยไป
นะครับถือว่าโอเคขอมาเคลียร์หน่อยเด้อเยี่ยม ขอมาเคลียร์ไปกินกับก้อยกุ้งเนื้อเยี่ยมเด้อ อร่อย ว้าจะตอบง่ายแต่ว่า เป็นบะขี้ขี้ก็เหิน เอาไปรอดโอ๊ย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  โอ๊ย เกือบได้เกือบไปเลย ผักครับผัก อันนี้ผักนะครับผักผัก
โอ้ยโอ้ย เอาเหรอ
นี่พี่น้องผัก
ไปเลย
ผักใส่ครับ
อันนี้เอ่อมะระขี้นก
มาละ นั่นแหละครับผักอันเมื่อเลยพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหัวมันมันบ่ก่อยคนให้ก่อยกุ้ง ครับ เป็นว่าสูตรอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ ย่างกันย่างซื้อเป็นเห็ดคนน้ำสี่ครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามเตะต่อเพื่องลมแล้วมันจะขวม มันจะบ่ได้กินนะครับ ข้างใน ลมบานกายเฮากับไปซอย หัวหอมใช้บัดนี้ เออ
นั่นมอดแต่วันนี้ว่าเรื่องตัวนั้นมอดเราจะท้องด่าง เอาอันตักน้ำไป หั่นผักหอมใส่ที่หลังผักหอมบ่ทันได้ใส่เด้ฮะ
นี่วันมันเยี่ยมสามหน่วย
เออ
ตลอดบ่ อ่าบัดนี้ก็สิ ทำการซีมนะพี่น้องซีมนะบัดนี้ซี
กำลัง
ม ครับซีม อืมครับแล้ว
มา
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
มา
มันก็กัดให้ขั้วใส่
กินใส่ล่ะกินแก่ดีบ่
อืมอืม อืม
กินพี่ละเนาะอันไหนกินนั่นนั่งหันเนาะ
อืมไป อืมแซ่บไป
มันสิเสียบดาก อีน้อยๆน่ะ
แซ่บแบบข้าวน้ำเขากล่อง
ฮะ
แซ่บแบบข้าวน้ำเขากล่องว่ะ
เดี๋ยว
นี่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  ได้ละ
กินนี่ล่ะ อืม มามาคุณกี้
อยู่ใส่
มามามาหัว
เนี่ยคือบ่ขึ้นมาพี่
มานะให้มันนั่งได้ห้านั่งพี่นะให้น้อยๆนั่งมันกินน้ำกันแจบๆนี่โลด
อ่าบัดนี้ก็สิทำการแสดงนะพี่น้อง ก้อยกุ้งนะครับ
พี่ดิ้งย้ำมาพี่
เออเออ
ให้แกนั่ง
เอาคำเขาคุยเขาก่อนที่แล้วถ้าจะพักใส่ห้อง
จับมันไปให้มัน
มาเจียวเขามาจำได้ไหมเจียวเขา
นะ นะ
นี่เนาะ
อันนี้ก็เพี้ยนล่ะ
อุ้ยเพิ่นมา ก้อยกุ้งแบบบ้านเฮาพี่น้องส้มๆ
นั่งพี่เจ้า
อืม
เนี่ย
อืม อืม
มึงเนี่ยมัน
เอา
อืม
พักเข้ามา
อืม
ชม
พักใส่ห้ามาเกะ
อืม
ไม่เหรอคะ
อืม
เขาไปล้างอยู่บ่
ล่างมันกูแซ่บ
พักใส่ไหม
ที่มัน
อืม อืมอืม
ตุก
อืม ใบพี่น้อง
กินเลย
ก้อยกุ้ง ทำมา อืม
ใส่หัวใส่หมูแดงนี่มึงเห็นพอตก
อืม
สามสี่ตัว
ว่า
กัด
มาหลาย
ของน้ำอยู่เลย
เขาเดินว่า อีสานบ้านเฮานะครับ สดๆบ่ว่าคู่ว่า
ล่างแล้วนี่
<coughs> คือไอดูแต่ว่าไอเลิฟยูบ่
เอาละเอาละไป
บ่ปิดดอก
มันจะได้สด โลกป่ะ
มันสมอยู่ป่ะ
อืมจมอยู่นี่พี่น้อง <coughs> บัดนี้กะ ห่อด้วย ใบมะระขี้นกหรือว่าผักไทรอืม
บ่ทิมบ่จากที่ดินใช่มั้ง
ครับ บานก็มะเขือ
อุ้ย
มาเคี้ยกินมาเคี้ยกินเข้าไปพี่น้องกัด อืมอืม อืมอืม ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ครับ
มันมีหัวหอมใส่เนาะ
อืม
หัวหอมหัวน่ะไหม
อืม
กินบ่ใส่หัวมันใส่
นี่หอม
นี่หอมเอ้า
หัวหอมหัวไหม
อืม
หอมหัวบ่มีมันจะอืม
หอมอะไรไป
ใส่บักเทิมนี่โอ้ยหอมเลยเนาะ
มันโมเดลมาที่
ผักเทียมก็ซื้อแหละครับ
กินเลย
ผักเทียมอยู่ในตู้เย็นขึ้นเอา
เออ
เดี๋ยว
เกี๊ยว
เดี๋ยวแม่เสียไปเอา
หืม
ไปเอาแม่มันชุกเลยค่ะ
น้ำ
ไปเอาแม่มันอันน่ะ
อ๋อน้ำหลาย
น้ำน้ำบก
ยิงหิมดิ นี่เอาเพิ่งบาน ตายกันยิงหิม
บ้านนี้กระถาอูน้ำพี่น้องเอาอูอูปลาซิว อันนี้คือก้อยกุ้งนะครับ
โอ้ อยู่ในสางบักใหญ่เนี่ยเนาะ
หืม
เนาะ บักใหญ่ยังใคร
แกนมากินบ่แกน
ตายกินอ้วน ตายน้อง
โอ้ยไปไงแขนบางแน่มันเขาตารางแค่แล้วนั่น
อันนี้น้องกัน
โอ้เผ็ดดีจวดดีครับพี่น้อยจวดอะไร
มึงจะเอาหยังมึงจะเอาหูหนังนี่บ่
จวดจวด
อืมเอาเอามันจะขี่มัน
ห้างนกบ่
เฮาก็มา แกงแกงใส่แจ่วสมเนี่ยแจ่วสมเพิ่นเฮ็ดใบแล้วนี่พี่น้องเป็นก้อยกุ้งสดเอ้า อืมอร่อย กินได้พี่น้องจะเข้าใจว่าในอื่นจะว่าสิแตกได้กิน
ยังมันหลุด
อืม
บ่นะ
อ่า หากินง่ายๆบัด
เฮ้ย
บ้านนี้ก็มันอูปลาซิวเด้อพี่น้องอู อูปลาซิวอุ้ยอืมอืม บายข้าวก็แซ่บ
เอาเข้ามากัน
ทั้งอูทั้งก้อยทั้ง
มาน้องเข้ามา
ก้อยกุ้งนะครับ
อืม
เพื่อกินข้าวปลา ข้าวปลาข้าวเสียงแซ่บหลายพี่น้องเป็นบรรยากาศ จากโฮมสเตย์เอฟเอ็มสตูดิโอออกมา
เปิด
ก้อยกุ้งที่
ก้อยกุ้ง
มาดัดก้อยกุ้งที่บัด
ฮะ
เกินยัง
ได้ได้ก้อยกุ้งได้
หึ ยังเขาเอิ้นยังก่อนนี่ ตรงหน้าเขาเอิ้นยัง
บังกะโลซิแขก
มันก็รู้สึกเสียของจางโย
เออ
มันคือ
บ่สมว่ะ
โอ้สมเลย นี่พี่น้องโอ้นี่แหละตัวตัวขันคือก้อยกุ้งนี่ครับฮะ อืมอืม
ก็เหมือนแท้
อืม
สุบา
แซ่บไหม
อ่าบรรยากาศไฟสลัว
นี่หอมพี่น้องหอมหอม อืม อืม
แจ๊ๆหน่อย
อันนี้ข้ามเขาคู่แล้วครับ อืมข้ามเขา ว่าที่ นักร้อง อูดเมื่ออำนาจ อืม อืมไปที่ อืม อันนี้กุ้งกัวกัวคงครับ
เผ็ดเนี่ย ยังเผ็ด งอแล้วแต่ผู้ปรุงแล้ว ปรุงเผ็ดอยู่
ไม่เถอะปู
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อกดซับให้นำนะครับ
คือกิน
อ่ะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ